ไอ้เหี้ยได้ support fuck กดเติมฉันเลยได้ sup เล่นอะไรเดีย sup อะ sup ผมก็เล่นเป็นแต่นอติลุสผมเปิดให้เอง ยืนยันไปเลย ศูนย์หน้าตัวเปิด ผมชอบเล่นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ผมชอบเล่นรองจากป่านะก็คือ support นั่นแหละไม่ต้องคิดมาก มึงวิ่งวิ่งมึงวิ่งวิ่งเข้าเข้าเถอะเข้าเข้าเถอะเดี๋ยวหมายถึงว่าดูทีมด้วยนะอะไรแบบถ้าทีมไม่ไหวก็อย่าไปเข้าก็ไปอยู่ในเลนไปเล่นกับคนที่เขาน่าจะเข้าไหวอะไรน้องๆคิดถึงโหมดนี้ดิครับ draft pick เอ้ยไม่ดิเซิร์ฟไทยไม่เคยเล่น draft pick ใช่ไหมเซิร์ฟไทยมีแต่ blind pick blind pick แล้วก็ข้ามมาเป็น quick play เลย อันนี้ไม่ใช่ rank นะครับ มันคือ draft pick มันเหมือน rank อะแค่ไม่ใช่ rank แค่นั้นเอง ก็คือมีการแบนตัวละครคนละตัว แล้วก็สลับกันเลือกซ้ายขวา แค่ไม่มีแต้มเฉย
Nakama.
ๆ พี่นับเวลา spell แบบ Challenger หน่อย นับไม่เป็นเลยไม่เคยทำรู้แต่แค่ว่าไอ้ที่นี่แฟดไปแล้วแค่นั้น แล้วก็ไม่เคยจำฝั่งนู้นอะไร support อะเชี่ยมันเคาน์เตอร์กูปะเนี่ย ผมว่าผมต้องเอา Exhaust ปะมันไม่มีตัวหนาเลยอะเอ้ยมันไม่มีตัว ผมว่า Exhaust ว่ะแฟดไปแล้วเท่ากับไม่มีแฟดแค่นั้นแหละครับ จริง นาทีที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่แบบแฟดไปแล้ว มันมีแต่ตัว เข้าทำแบบละมัดวิ่งมา taunt ตัวที่น่า Exhaust ก็มีแค่ไลท์กับเซตแค่นั้นแหละดีซินเฉยๆเป็นแค่ support ปล่อยมันไป มันตัวตีใกล้เยอะนะ ผมเลยเอา Exhaust มาอันติรุตมีไว้พุ่งชน ได้เปรียบปะต้นเกม ได้เปรียบดีมีอันติรุตตัวเดียวไอ้สัสไม่มีใครมาเลยไม่มีใครสนุกกับเราเลยโหมดนี้มิวออไหมอ่านไม่รู้เรื่องอยู่ดีครับ ยกเว้นมันติ๊กเยอะๆเยอะมากๆอ่ะก็จะพิมพ์อุ้ยพิมพ์อะไรไม่รู้ไอ้สัส ชองเดลม ก็คืออย่าแหลมมันบอกว่าอย่าแหลม เดี๋ยวก่อนนะทำไมเมื่อวานกูเล่นไม่มี ADC หน้าไหนไปช่วยกู วันนี้กูก็นึกว่าใครสาจะมาดักตรงนี้ ก็เลยไม่ช่วยบ้าง ไม่ที่ผมไม่เดินมาช่วยเชวนาเพราะว่าเมื่อวาน2เกมที่ผมเล่น ไม่มีใครช่วยผมเลยเว้ย2เกมอะ ผมก็เลยไม่ช่วย ก็นึกว่าเวียดนามมาเล่นกันแบบนี้แล้วพอกูไม่ช่วยใครสาเสือกไปช่วย โทษใครสานะครับใครสาทำให้ผมดูแย่ main ตำแหน่งเลยก็ป่าไง เล่นแต่ป่า เพราะไม่มีใครเล่น เข้ามาดิ นี่ทอนด้วยทอนด้วย ดันดิเพื่อนจะส่องแล้ว คนดูใครสาเลยไม่เป็น ไอ้ใครสาเลยไม่เป็น เมื่อกี้ใครสาต้อง footwork footwork แต่เข้าใจได้มันเวลน้อยเวลน้อยเวลน้อย ยี่ใครสาต้อง walk up ขึ้นมานะครับ แต่เราได้แฟตทิทนาละทิทนาน่าจะเล่นไม่เป็นมากกว่า เนาเอป่าเขาอยู่กลาง เอ็กซอร์ทละเพื่อนเอ็กซอร์ทละ ถอยไปดิ ไอ้ไคซา บังให้อยู่บังให้อยู่ ดึง ก็เล่นเป็นนี่หว่าไอ้เหี้ยถ้าเป็นน้องๆนี่เล่นไม่เป็นนะน้องๆจะแบบ โลก ก็เล่นเป็นนี่หว่าน้องน้องก็หลบเป็นนี่หว่า เฉียวหน้าตาย โยสวย เอ้ยโยอ๋อโยโดนถอนอยู่ โยตายนะ ทำเหี้ยอะไร <laughs> โยผมทำเหี้ยอะไรเมื่อกี้ เหมือนจะตีเขาแต่ก็ถอยมาแล้วไม่กลับไงเหี้ยเลือดเหลือแค่นั้นนะ มึงดูดเลือดขึ้นได้ด้วยเหรอวะโย
An ally has been slain.
ผมไปละ
An enemy has been slain.
ผมมา ช่วยยาโอดันทิ้ง เชียวหน้าอะไรยาโอเลือดอยู่แค่นั้นเขาดูเชียวหน้าแล้วไม่เป็นอันเนี้ยไอทิทนาโนแฟต ตีเลย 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 ตีเข้าไปเลย เออรู้แล้วว่ากำลังมาไอ้เหี้ย กูรู้แล้วกูจะปิดใคร ไอ้สัตว์ ติ๊กไม่หยุด กูเห็นแล้วว่ามึงกำลังจะมา กูขยันติ๊กซะด้วย
Has been slain.
มันโดดไปแล้วเพื่อน แค่สายทำเหี้ยอะไรฮะ คนดูแค่สายทำเหี้ยอะไรครับ ติ๊กได้แล้วเอาใหญ่ครับ อย่าติ๊กไม่หยุด แล้วก็ตายแค่นั้นนะ ปล่อยตายด้วย
Ally has been slain.
เฮ้ยอ้าวเฮียทิศนามันโดดเข้า
You have been
ผมเริ่มรำคาญแล้ว โอเคปิดไอ้เฮียทิศนาแล้วเอ้ยปิดไอ้เฮียนี่แหละ เฮียเล่นโง่เองติ๊กไม่หยุด ใครสาพิมพ์ด่าแล้วอะไรไม่รู้รู้สึกจะไม่รู้ไปหลง เฮ้ยผมอยากออกรองเท้าอันใหม่อ่ะคุณดู รองเท้าอันเนี้ยรองเท้าวับไวอ่ะลองออกเลยตอนนี้ผมไม่เห็นติ๊กชาวนาแล้วนะ เฮ้ยตีอยู่เลย ขึ้นดีโออ้าวคนดูโอไม่ขึ้น โอไม่ขึ้น ใครสามาแล้วใครสามาแล้ว
Enemy has been slain.
ไอ้เคียไม่โดน
Double kill.
โอ้ย double kill โอ้ย นี่ไง นี่ไง solo queue ไอ้สัตว์เยอะไม่รู้เรื่อง ใช่เหรอจะขโมย red buff บอกจริงปะเนี่ย มันเกิดไวนะเพื่อน อีกฝ่ายเกิดไวนะเว้ย ไคซา กูบัง Sonic Wave ให้อ่ะไม่ใช่จริงไหมเนี่ยไคซา จริงไหมเนี่ย
You have been slain.
คนดู มันพิมพ์แล้ว sorry แล้วมึงเพิ่งรู้เหรอว่ามันผิดอ่ะมึงเพิ่งรู้เหรอ
Been slain.
เพิ่งรู้เหรอครับว่าการกระทำเมื่อกี้มันไม่ควรทำอ่ะไอ้เหี้ยกูถามจริงๆเหอะ อะไรคนดูเวียดนามเล่นเกมเป็นไหมเนี่ย เวียดนามเล่นเกมเป็นไหมเนี่ยไม่ไหววะ ไอ้นี่มัน warp กลับไวปะ เออวะผมไม่เคยออกรองเท้านี่เลยอยากออกมานานแล้ว เหลือจะเชื่อเลย เฮ้ยผมขยันเดินขยันเดิน เราจะอัปเกรดรองเท้าได้ มันต้องได้เท่าไหร่นะอันเนี้ย150,000หรือ15,000นี่แหละ รีบไป6ก่อนน้องดูไม่6เลย เชวนะอย่ามาดูดเวลดิไอ้เหี้ย ขอไป6ก่อนดิ ไม่ต้องทำควยหรอมึงว่าเชวนะ จะได้ อ่ะได้ได้ ได้ ได้
Has been slain.
จะได้ใช่ปะล่ะได้ ไอ้ชี้นี่ก็มาดูดเวล ADC เฮียใครถามไม่ได้เวฟเลยควาย ปล่อยแม่งตายเลย สรุปเชวน่าไม่ได้ทำอะไรเลยเลยครับ เชวน่ามาเอาเวลอย่างเดียวเมื่อกี้แม่งแท็กเลนอย่างเดียว
Enemy killing.
นี่ตายด้วยติ๊กแม่งด้วยติ๊กด้วยเหี้ยติ๊กด้วยสัตว์ ไม่ทำเหี้ยด้วยตายด้วยสัตว์โยขอ minion หน่อยโอ้โยให้ minion เลยวะ ป่ามาดูดไม่หยุดเลย เฮ้ย โอ้โดน solo queue วะน่ะ เชี่ยคาบ้าน ตีเขาให้ ตีเขาให้ ตีเขาให้เอ็กซอร์ส ไปละ ติ๊กแม่งติ๊กแม่งติ๊กติ๊กไอ้กระจอก 0-4ปากว่ะ เยี่ยวมันโดนท่ายากไอ้นี่นะ ชื่ออะไรนะ เฮ้ยมันถอนแล้วมันถอนแล้วเอาได้ได้ได้ ได้ได้ อย่าไปกลัว
Enemy has been slain.
เอา มานี่ กูว่าใครสาวกูตาย
An enemy is unstoppable.
อย่าทิธนาโดดเอ้าจับทิธนา นี่มันแฟดหนีอ่ะ เดี๋ยวมาแล้ววะเชี่ยอะไรวะเนี่ยมันว่ะมันว่ะผมชอบอ่ะ มันน้องๆ อี อุ้ยไปละ <laughs> ทิธนาแฟดยิงด้วย ไอ้คนดูนี้คืออะไรอ่ะเอาอัปเกรดฟรีเหรอ แล้วก็ในวอล <laughs> น้อยแฟดครับ ฮาวะผมต้องไปเล่นกับยาโอป่ะยาโอมันชอบโดนละมัดวนเว้ย เพราะว่ามันโดนอีแม่งก็ตายแล้วพี่ยาโอเนี่ยแม่งตายแล้วนะ แม่งโดนวิ่งเข้ามาอีแล้วก็ตายเลย
Enemy dominating.
มันจะมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว สู้ได้ปะเนี่ย มันจะโดดหนีเลย ไม่โดดเลย โอเคโดดแล้ว ป่าเราไม่เอา object เลยครับ เวลา object 2อยู่ เฮ้ยมันทำงานใหม่เหรอ rocket อะ โดดไปดิที่ท่าหน้าไม่ที่หน้าไม่โดดเข้ามาวะ วอร์ดในนี้เหรอทำไมมันกลัว เฮียมาอีกแล้ว Solo queue ไอ้สัส อยาก solo queue ปะ solo queue เป็นตัวด้วย ไปไหนไอ้สัส เชี่ยละหมดกด E แต่
An ally has been slain.
เป็นยากมากมั้งตัวมึงไงโง่
An enemy has been slain.
มึงกด E ใส่ใครสาผม เอ้ยได้กลางได้กลางเราได้กลาง กี้ผมว่าผมเอ็กซอร์ถูกตัวแล้วนะ เฮ้ยทำไมตัวเลขมันหายอะคนดูหลังจากเดินทางได้ระยะ 15,000 อุ้ยเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนรองเท้าแล้วครับ เชี่ยอ๋อตัวเลขมันลดลงเรื่อยๆเฮ้ยก็เร็วนี่หว่า17 นาทีได้แล้วอะ กลายเป็นรองเท้าวิ่งเร็วไปแล้ว เฮ้ยผมเพิ่งเคยออกนะอุ้ยผมชอบว่ะซื้อผมซื้อรองเท้านี้17 นาทีได้แล้วอะ ปาซับเติมซับเติม อย่าหนีดิหนีไปไหนอะ กดล็อกเก็ตให้ โอ้แล้วมึงก็ตายอะกระจอก แล้วก็เหลือแต่ตัวแท้งนะยาโอกำลังมา โดนไปดิ โดนไปดิ สวย
An enemy
ไอ้โชแกนแฟนดีเลยแต่
An ally has been slain.
สนุกว่ะเลนล่าง ใครซาเอาหน่อยน้องเลี้ยงมาขนาดนี้ชื่อผมวิ่งเร็วมาก
Your turret has been destroyed.
ดูแอนิเมชันเดิน เฮียโง่นี่ก็แท็กแต่เลนไอสัตว์ object ไม่เอา สแกนก็ไม่ออกไอเฮียลามัดยังออกสแกนเลย
Shut down.
แล้วไปไหนอะมึงคิดว่ามึงสู้เขาได้เหรออ๋อจะไปฆ่าหลีซินหลีซินเป็น support ตัวเต็มไปหมดเลยวะ มาช่วยแล้ว ล็อกเก็ตเป็นไงผมดึงจังหวะที่เซต W พอดี
Ally has been
อุ้ยเฮียกากเนี่ยใครก็ได้เอาออกมันจากเกมดิ ปวดยอมแม่งไอ้ควายเอ้ยติ๊กแม่งงี้
Your turret.
ไอ้ที่ jungle diff เอาดิ ไอ้ที่ object ก็ไม่เอาวิ่งไป 1-1 กับ top lane เขา
Enemy killing spree.
สัตว์
Enemy double kill.
ป่าตึงเกินครับ ตึงจริง ผมจะไม่ใช้ skill Q นะผมรอมันเรียม warp กัน yellow จากอะไรอ๋อ
Enemy has been slain.
มันกัดตายไปเลย ใจมันได้ครับขอลองก่อนหน่อย ดูดิมังกรเกิดอะป่ากูอยู่นู่นอะ ไม่คิดจะมาแถวนี้ด้วยซ้ำ มาดิ เอามาดิ ขึ้นอีกยาโอยาโอไม่ขึ้นอีกแล้วครับ ฆ่าคนก่อนฆ่าคนก่อน กว่าจะได้มังกร เอามึงเป็นใครอ่ะ มึงเป็นใครอ่ะ เอาเป็นใครไม่รู้แต่ใครตามกูไปโอเคโอเค อันนี้ถูกแล้วถูกแล้วอยู่ดีเซตมันมาจากไหนไม่รู้ เฮ้ยบาต่อ โอ้เตะกลางอากาศ
Been slain.
ไอ้แบบมันมาต่อมันเอาให้ เอโอ เอโอมีเอาติอยู่นะ ตามไปก็ตามจะตามบา
An enemy has been slain.
ตายซะ อย่าห้าวกับพี่น้อง กระสามันจะบวกอีกแล้วน่าดันกลางมากเลย มองนี้ดิ นี่แล้วมันนั่งตีละมัดอะนะ ถามจริง เปิดบอลลอนเปิดบอลลอน
Has been slain.
เปิดบอลลอน มีจังหวะไหนเหมาะกว่านี้แล้ว เคลียร์บอร์ดให้เอาผมเคลียร์ให้นะเอาเปิดเลยเปิดเดี๋ยวไหลมาผมคุมโซนอยู่ผมโซนอยู่ หลีซินไม่ต้องกลัวหลีซินไม่มีอะไร เอาจุ่มฟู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 
Your turret has been destroyed.
มาดิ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  เฮ้ยแล้วไม่ตีบอลแล้ว อ๋อเซตมาโอเคโอเค เตะ support จริงไหมเนี่ยอันนี้จริงไหมเนี่ย ไม่รู้ดึงไปก่อน ไหนวอลใครสะ จริงไหมเนี่ยเตะ support อ่ะ ตีดึง อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยสวยใครสะผมรอดด้วย
Shut down.
ยัง17 18แล้ว18แล้ว สวัสดีพี่ครับ ไม่ผมไม่ได้กะบวกเว้ยผมกะโซนให้เพื่อนเอาบาลอนแต่เพื่อนไม่เอาเพราะว่าโดนเซตบีบมาน่าจะของยังน้อยอยู่วะเลยปิดบาลอนช้าเฮ้ยผมชอบรองเท้านี้ว่ะไอ้ใช่มันวิ่งเร็วเดี๋ยวโอเคมันไปโถมล่างแล้ว ผมดักคนหลง ลอยคู่ มานี่เอกซอสด้วย สามารถอยู่ข้างบนผมเห็นแล้ว ไม่ต้องกลัวใครสะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เจ้าทิทนาไปไหนอะ ทุกทิทนา โอเคสวย
Slain.
ทิทนาไปไหนอะเมื่อกี้ ไอ้ที่นี่ไปไหนมาเนี่ยป่าเราอะ ป่าเราไปอยู่ไหนมาคนดูทำไมเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันเป็นการออไฟที่ไม่มี jungle การออนี้ค่อนข้างแปลกๆก่อนน้องมังกร ขอร้องไปไหนอะ คือไงอะผมต้องยืนตีมังกรเหรอ เหี้ยผมเหนื่อยว่ะ ตายอีกปะเนี่ย เรียบร้อย เหี้ย อะไรครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวกลางตายอีกนะไม่มีใครสะไม่มีผม เนี่ยโดนละมัด solo queue ไปหมดละ
Slain.
สู้ไม่ได้แล้วไม่มีโอโอ้ ไอ้ชิพิมพ์ jungle diff ได้ปะวะไอ้สัตว์ไม่ไหวว่ะน้อง ไม่เอาไม่พิมพ์ไม่พิมพ์ไม่พิมพ์เราบ่นแค่ในนี้พอ ที่ jungle มัน diff เกินนะ ทำอะไรได้บ้างเนี่ย วิวิ วิ เหยื่อ เรียบร้อยตาย
Enemy has been slain.
พี่ดูแยกดันอย่างเดียวนะ ทำอะไรอ่ะฟาร์มป่าแทนแล้วมั้งโอ้ น้องเหนื่อยมากว่าเล่น support เซิร์ฟเนี้ย AD ฟาร์มป่าไอ้แค่ป่าฟาร์มเลน AD ฟาร์มป่าเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ เหี้ยป่าฟาร์มเลนเนี่ยแปลกๆเนี่ยแล้วมึงก็สู้ไม่ได้ไม่มีกูกับใครสะ
An ally
เหี้ย ตอนนี้ไม่ใช่แค่ป่าที่โง่แล้วเหมือนจะเป็นยาโซโอที่โง่ไปกับเขา เฮ้ยพี่ชาย เชี่ยดูยังไงไม่กลัวว่าเขารอซ้อนหลังเลยเหรอมาพอเต้นฮาร์ดละกันใครได้วะเนี่ยกันเซตเอาตัวไปนัวเซตทิทนามัน ยังดีที่ทิทนาเล่นไม่เป็นนะครับเกมนู้นทีมนู้นอะคือหน้านี่กากที่หายตัวแบบมันไล่กระทืบ ไล่อยู่ ผมเติมไว้ผมเติมไว้ อ้าวตายคู่นะอันเนี้ย บูม มานี่ มานี่ เออเอาอะไรเร็วๆบาลอนบ้านหรืออะไร ตีคนโอเค จะบาลอนหรือจะเอาบ้านหรือจะเอาอะไร เนี่ยแล้วก็ไม่ได้บาลอน <laughs> เอา ไอ้นี่การันตีบาลอนชัวร์ 100% โอเค แน่เนียนเลยนะน้อง สวัสดีจ้า จับตู้วิ่งเร็วมาก ตายห่าไปแล้ว สวย มาเร็ว ป่าอยู่ไหนกันดันออกดันกลางโอเคโอเคไม่แย่ไม่แย่กลับไปไหนกันโน โน ไม่อยากเล่นเลย ไปไหนอีกอะ มาลุม ลุมก่อนเอาลุม ลุม ไป เอ้ยลัดช็อตด้วยไอ้สัตว์ตีสักที แล้วเดี๋ยวเสียมังกรเนี่ยแล้วเดี๋ยวเสียมังกร ไปตีกูจะโซนกูเป็น support แหม ไอ้ มันตีอยู่มันตีอยู่ ไปไหนอีกอะ เหี้ยไปไหนอะ เหนื่อยวะ ผมไปอยู่กับไคซากัน ยังห้าวไม่ได้ไคซาเลยยังห้าวไม่ได้ เดี๋ยว กูอาร์คเรียวโอเคฆ่าได้มา ผมต้องออินใส่เมื่อกี้ ไอ้ยาโอเอ้ยนี่เอานี่ดิไคซาไปไหน โอ้มึงไปสู้กับลามัดอีกแล้วเป็นอะไรกับการสู้กับลามัดวะ มันสนุกไหมสู้กับลามัดนะกูถามจริง ฮะ เนี่ยแล้วมึงก็โดนท้อนตายกัน โอ้ย เหี้ย มึงฆ่าไหลดีไหลตรงกลางอ่ะ เนี่ยละมัดกด E ใส่มึงมึงก็ตายแล้ว ไอ้ที่เกมนี้มีใครเล่นเป็นมั่งน้อง เอาเร็ว เออ ไม่ให้ค่า เออวู้ ไอ้ที่ไปไหนอีก ยี่หนีเป็นแย่ เฮียมีแต่คนโง่ไอ้สัส ไอ้เฮียใครสักก็ไม่มาอยู่กับผม มึงโดนละมัด EW มึงก็ตายแล้วชอบตียังละมัดอะ ตีอยู่นั่นแหละละมัดอะความรู้สึกเหมือนตบบอสพี่ นี่มึงโง่อะมึงโอ้ย ไปหาตู้ใครได้บ้างครับ20แบบไม่รู้มันเหนื่อยว่ะเมื่อไหร่จบวะเกมนะ ผมไปผมเติมเร็วผมเติมเร็ว อ้าวเรียบร้อยแตกแล้ว ตี
An enemy has been slain.
ร้อยบาลอนหมดแล้วนะบาลอนหมดแล้วนะไม่ได้ inhibitor เลยอุ้ยเดี๋ยวมัน TP ไปดีกว่าที่ทีมนั้นมันแยกดันน่ารำคาญว่ะ มันไป2คนนะครับ ไป
An ally has been slain.
นี่ที่นี่เขาตีแต่ป้อม
Your inhibitor has been destroyed.
เอามาดิ เอามาดิ เรียบร้อยตายไปแล้วแล้วพอกูกลับมากับโชกัดทีมก็ระเบิด
Dominating. Killing
เฮ้ยนี่เฮียอะไร
Double kill.
ไอทีมนู้นเล่นยื้อเป็นนะกูเล่น support ไม่เคยของเต็มขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยรู้สึกจะอยากขาย Night Wall มาก่อนนะครับตอนนี้อยากขาย Night Wall แล้วใส่อย่างอื่นแทนฝั่งนู้นแม่งแยกดันอย่างเดียว เอาไลท์มาแยกดันเอาทิศนามาแยกดัน
Unstoppable. Your team has destroyed a turret.
มีผมอยู่คุณจะฆ่าใครสาผมได้ยังไง จบแล้ว
Dominating.
ไปไหนไปไหน
You have slain an enemy.
ดึง ยากระจาตายโดน EW
Your team has destroyed an inhibitor.
ผมได้2 อินทีแล้วนี่หว่า
Shut down. An enemy has been slain.
นี่โดนโชกาแตกเข้าไป
Ace.
เดี๋ยวนะผมเพิ่งเห็นเลือดโชกา เลือดจะหมื่นอยู่แล้ว 9,869
An ally has been slain. Has destroyed a turret.
เชี่ยโง่นี่มันกระจอกจังวะ จบเกมดี จบเกมก็ไม่ได้ไปปล่อยมันตายด้วยครับ อุ้ยไม่กดไม่ติดอ่ะ ดึงมาดิน้อง มันต่อยผมจับมันต่อยผม อะไรยิงอะไรยิงโอ๊ย
You have been slain.
เหนื่อยว่ะน้องยอมแพ้ดี อันนี้อะไร โอ้ย นี่ขยันสร้าง Content ยังไง ไม่ไหวแล้ว คืออะไรอ่ะมัน ไอ้เชี่ยมันไม่ไหวแล้วดู <laughs> ไม่ไหวแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วทำไมมันมีแต่คนแย่งกันสร้าง Content น่ะโอ้มีอะไรดูดเลือดมีนี่ไงมีรูนคิงเหี้ยเหนื่อยวะ <laughs> มันเหนื่อยขนาดนี้วะนี่40 นาทีไม่จบสักที ฝั่งนู้นได้ Elder ปะฝั่งนู้นได้ Elder ด้วยไม่จบอะเด ไม่บวกไม่ได้ตอนเนี้ยไม่บวกเขามี Elder ไอสัตว์มึงเล่นเกมเป็นไหมเนี่ย เซตเหมือนจะไม่มีปะตายไปแล้วเรียบร้อย ไปลุมแล้วน่ะ โดน double kill ปะเนี่ย
An ally has been slain.
เฮ้ย
An enemy has been slain.
เฮ้ยโชกัดได้ไอ้เหี้ยนั่นไปไหนกันอ๋อไป ตามป่าอยู่ เอากูปล่อยป้อมแตกอ่ะเฮ้ยจบเกมที่ฝั่งนู้นจบเกมที่ขอร้องเถอะว่ะ ฝั่งนู้นจบเกมเออจบเกม เออจบเลยจบเลย เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
Your turret has been destroyed. Your inhibitor has been destroyed.
อย่าให้มันกด E คาถาได้ นี่ก็ตีแต่บ้านนะ <laughs> ก็ตีแต่บ้านนะ
Enemy has been
<laughs> ที่ผมชอบทิศนาว่ะฮามากเลยว่ะ ทิศนานี่คือตัวฮาฝั่งนู้นเลยนะ ไม่ทำอะไรเลย <laughs> ทิศนาคือชาวนาทีมผมอะเหมือนกันเนี่ย2 30กับ2 12อะเหมือนกันเป๊ะเลยเซิร์ฟไหนเซิร์ฟเป็นนามอะโชกัดแม่งเลือดเท่าไหร่นะโชกัดเลือดหมื่นอะผมไม่เคยเล่น L แล้วยื้อจนโชกัดเลือดหมื่นมาก่อนเลยตั้งแต่เล่นเกม L มา ไม่เคยเห็นโชกัดเลือดหมื่น ได้นะได้นะเราอะ ได้นะมึงเก่งอยู่คนเดียวมึงอะมึงตายทีมแพ้ โอเคแม่งแพ้ละ เรียบร้อย จบ สักที นี่อะไรเนี่ยเหลี่ยมวาร์ปไปไหนมา เหลี่ยมวาร์ปไปไหนมาเหลี่ยมวาร์ปไปไหนมา เหลี่ยมวาร์ปไปไหนมาเฮ้ยผมโดนอะไรอ่ะอ๋อโดนทิศนา อติ จบสักทีแต่ทีม
Down.
เหนื่อยมากเหนื่อยมากมีอะไรเหนื่อยกว่านี้ปะเหนื่อยมากๆโอ้ย เชี่ยเกือบรวยกว่า <laughs> เชวนา จะเอามาขิงเชวนาซะหน่อยเกือบรวยกว่าเชวนาแล้วนะเชวนารวยกว่าผม900 บาท